เกิดอะไรขึ้นกุ้งพลอยเผยภาพไปศาลมาเยี่ยมลูกที่โรงพยาบาลไม่เจอค่ะ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกุ้งพลอยเผยภาพไปศาลเยาวชนมาเยี่ยมลูกที่โรงพยาบาลไม่เจอค่ะ ไปหาที่บ้านก็เจอแค่ป้อมยาม ดราม่าระอุศรรามงานเข้า จากกรณีก่อนหน้านั้นพระเอกดังหนุ่มศรรามได้เผยต้องไปเฝ้าน้องวีจิลูกสาวโดนพิษไวรัส RSV เล่นงานหนักจนต้องแอดมิดที่โรงพยาบาลค่ะ ขณะล่าสุดนั้นที่กุ้งพลอยอดีตภรรยาของหนุ่มศรราม ได้โพสต์ภาพอยู่ที่หน้าศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง พร้อมเนื้อเพลง แล้วมันจะผ่านไปบอกหัวใจเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้น ความช้ำก็เหมือนลมฝน อีกไม่นานก็จางหาย รักตัวเองเอาไว้ บอกตัวเองเอาไว้ ว่าเธอนั้นเก่งแค่ไหนที่ผ่านพ้นเรื่องราวที่มันร้ายๆ และต่อให้เธอนั้นไม่เหลือใคร เธอก็ยังมีหัวใจให้ได้ใช้ชีวิตค่ะ ก่อนจะโพสต์ขณะไปเยี่ยมลูกสาวที่โรงพยาบาล แต่มาแล้วไม่เจอลูก เมื่อไปเยี่ยมที่บ้านได้แค่ที่ป้อมยาม พร้อมแคปชั่นเอาไว้ค่ะ คนหนึ่งเก่งกับการทรมานจิตใจ อีกคนหนึ่งก็เก่งกับการต่อสู้และอดทน แฮชแท็กการกระทำสำคัญกว่าคำพูด ท่ามกลางดราม่าเห็นใจ เห็นหัวอกความเป็นแม่ของกุ้งพลอยต่างๆนานาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกำลังใจให้กับคนแม่คนเก่ง เรื่องอื่นไม่รู้ แต่ความเป็นแม่เป็นกำลังใจให้กับแม่ติ๊กค่ะ ความรักของแม่นั้นยิ่งใหญ่เสมอ เป็นกำลังใจให้นะ ขอให้ได้ความยุติธรรมจากทางศาล